ก็เคยมีพี่อยู่คนหนึ่งนะครับผมเคยคุยกับผมว่า เอ่อตอนที่ไปออกทริปด้วยกัน รถเองไม่เหมือนชาวบ้านเขา รถเอง ต่างจากชาวบ้านเขาตรงที่ว่า ปกติรถที่มาออกทริปจะต้องเป็นรถที่สวยอะไหล่เทพ เพราะว่าจะโชว์ให้กับคนโน้นคนนี้เขาดูว่ารถกูสวยนะรถกูเทพนะ แต่นี่รถของเองยังทำไม่เสร็จเลย สีอะไรก็ไม่สวยอะไหล่เทพก็ไม่มีสักชิ้นหนึ่ง ไม่คิดว่าจะมีคนบ้าเอารถแบบนี้มาออกทริปกับคนอื่นเขา ผมก็เลยบอกกลับไปว่าใช่ครับพี่รถผมยังไม่เสร็จ แต่ทุกชิ้นที่ผมทำ ผมไม่สามารถที่จะหาจากโรงงานที่ไหนได้ ทุกชิ้นมันออกมาจากหัวสมอง มันออกมาจากใจของผม ผมไม่ได้ว่าคนอื่นที่เอาอะไหล่เทพมาลงรถนะ เพราะว่าแต่ละคนก็คือมีแนวทางการแต่ง ที่ไม่เหมือนกัน เขาอาจจะหาว่ารถผม ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ อันนั้นผมก็ไม่ได้ติดขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล แต่ผมอยากจะให้รู้ว่าสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมันออกมาจาก สมองมันออกมาจากจินตนาการ ซึ่งผม ตีเป็นเงินไม่ได้ ตอนนี้รถผมอาจจะยังไม่สวย แต่มันต้องมีสักวันแหละ สักวันหนึ่ง ที่รถผม จะต้องสวย ขับไปไหนก็มีคนมองคนชื่นชม ผมก็หวังว่าวันนั้นจะมา ในเร็ววันนี้ สุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือ เราอย่าเอาค่านิยมของคนอื่นมาตัดสินในตัวของเรา ทุกคนมีแนวทางของตัวเองหมด แค่อยากฝากไว้ให้คิด